ถ้าให้ผมแนะนำนะอันดับหนึ่งโปรตีนจากไข่ขาว สอง โปรตีนจากปลา สาม โปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนคือพื้นฐานของร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าผมคือโปรตีนหมดเลย แม้กระทั่งเลือดก็เหมือนกันกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะเนี่ยมันหายยากจังเลย เพราะร่างกายเราขาดโปรตีนที่ดี คนไข้หลายๆคน เนื้อสัตว์ไม่กล้ากินไข่ต้มก็ไม่กล้ากิน อย่างนี้จะหายได้ยังไงครับ ถูกไหมฮะ ทั้งหมดมันจะใช้โปรตีนเนี่ยในการซ่อมแซมฟื้นฟูทั้งหมดเลย โปรตีนหลักๆจะได้มาจากสองกลุ่มอาหารที่เรากิน หนึ่งครับก็คือจากเนื้อสัตว์ ต่อมาครับจากธัญพืช โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไข่ทั้งหลายเนี่ยก็จะให้โปรตีนกับเรา ไข่แดงไม่กินกินแต่ไข่ขาวแบบนี้ก็ได้ แต่ผมพูดจริงนะฮะ ไข่แดงกินเถอะครับ ให้วิตามินแร่ธาตุที่ดีครับ ต่อมาครับโปรตีนอีกแหล่งหนึ่งที่ดีครับจากธัญพืช พืชตระกูลถั่วเนี่ยจะมีเยอะ พอเรากินเนื้อสัตว์ธัญพืชไปปั๊บร่างกายจะย่อยเป็นโปรตีน และร่างกายก็จะย่อยต่อเป็นกรดอะมิโน มันจะเล็กมากๆแล้ว ร่างกายจะดูดซึมเอาไปใช้ได้ละ เพราะกรดอะมิโนเก้าชนิดนี้ร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ ต้องเกิดจากการกินเท่านั้น ร่างกายเราจะแข็งแรงไม่แข็งแรงขึ้นอยู่กับกรดอะมิโนเก้าตัวนี้เลย และกรดอะมิโนเก้าตัวนี้มันมาจากอาหารที่หลากหลาย ตัวซีดเซียวร่างกายเหลืองร่างกายรู้สึกอ่อนแอไม่มีแรง พวกนี้ผมบอกเลยเป็นภาวะขาดโปรตีนทั้งสิ้น การที่เราย้ำคิดย้ำทำกังวลเราปล่อยวางไม่ได้ ร่างกายรับภาระเต็มๆ แล้วประกอบกับอาหารที่เรากินส่วนใหญ่เป็นจังฟู้ดหรือเป็นอาหารที่มีคุณภาพโปรตีนต่ำ ไก่ทอดอ่าได้โปรตีนคุณภาพมาก็จริงแต่ต้องแลกด้วยน้ำมันกับไขมันที่ สะสมและไม่จำเป็นกับร่างกาย โปรตีนที่ดีที่สุด ย่อยง่ายที่สุด ดูดซึมดีที่สุดจำพวกโปรตีนทั้งหมดแล้ว กินไปเท่านี้ดูดซึมได้หมดเลย ไข่ขาวครับ ไข่ต้มครับ วันละสองฟอง ให้โปรตีนจากไข่ขาวคือ number one โปรตีนรองลงมาเนื้อปลา เราเคยเห็นปลามีไขมันไหมครับ มันน้อยมาก และไขมันที่เจอในปลานี่เป็นไขมันดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อปลาถ้ากระเพาะเรายังย่อยไม่ดียังไม่แข็งแรงนะ เราให้กินแบบนึ่งดีที่สุด สาม โปรตีนจากถั่วเหลือง และซอยโปรตีน โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ย กระบวนการสกัดแยกโปรตีนออกมาจากถั่วเหลือง มันไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาล เพราะนี้มันก็จะดี และถ้าเรากินแบบชาญฉลาดก็คือ เราต้องกินโปรตีนทั้งสามตัวนี้ทุกๆวัน เพราะอย่างที่ผมบอกกรดอะมิโน มันมาจากอาหารที่หลากหลายไง โอ้โห ไม่ใช่เราจะกินแต่ซอยโปรตีน ซอยโปรตีนทุกวันเลย ไม่ได้ มันก็ต้องมีไข่ขาวด้วย ต้องมีปลาด้วย โอ้นี่ครบเลย จากเนื้อสัตว์ จากธัญพืช ทุกๆวันนะ ร่างกายเราได้กรดอะมิโนจำเป็นครบครับ